แม่งผมไม่น่าหัวร้อนเลยเล่นเล่นไม่ออกเลยเหี้ยแม่ง
Headshot. Headshot.
เอาเลย แล้วน้องอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย21แล้วเหรอ
พัดหนึ่ง หืม
Like a red-headed stepchild.
ปอนอายุเท่าไหร่แล้ว
21 21แล้วพี่21นานแล้วพี่
เออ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 ใกล้ละ
ไม่ใกล้อ่ะผ่านไปแล้ว สองตัวเฮีย ยิงกันเองแล้วนะ
Headshot.
จะก๊อปแตกสิกก๊อปแตก โอ้โหทีเฮดอีกแล้ว
Headshot.
ทำไงวะทำไงวะให้ไม่ให้หัวร้อนอะ หัวร้อนมาไม่ใช่ฝั่งใครผมอะ แม่ง ไม่ชอบเลยผมก็ไม่ชอบตัวเองนะเนี่ย ไอ้ตัวกูเองกูไม่ชอบตัวเองละ
Rock and roll.
ไม่ชอบตอนที่ผมหัวร้อนเลยพูดก็เร็วด้วยเอ้ยหลังหน้าโพสเข้าหน้าโพสเข้าตัวหนึ่งหน้าโพสเข้าตัวหนึ่ง
Headshot.
นะเออ เอ้ยเอ้ยมาอีกหนึ่งมาอีกหนึ่งนะโพส